เซอร์ไพรส์วันเกิดสามีนะคะ ดันมาหยุดพร้อมกันอีกพอดีค่ะเราต้องรีบ นี่น่ารักอ่ะ ตัวเล็กจัง พูดง่ายๆกระซิบกระซิบกระซิบเราจะทำเค้กเค้ก ดี ไอ วาย
เฮ้ยในทงไรดีเลย
อะไร เกิดเหตุขัดข้องค่ะ สวัสดีทุกคนวันนี้นะเรา จะทำคลิปเซอร์ไพรส์วันเกิดสามีนะคะแต่ตอนนี้เราต้องมาหาซื้อของทำเค้ก ดี ไอ วาย กันก่อนตอนนี้เราอยู่ที่บูพอต เขินนิดหน่อยมาถ่ายคนเดียว เพราะว่าเราต้องแอบมาตอนนี้ให้สามีเลี้ยงลูกไปนะคะ ดันมาหยุดพร้อมกันอีกอุตส่าห์ว่า จะทิ้งที่พาไว้กับยายแล้วเราก็แอบมาแบบเงียบๆแบบเซอร์ไพรส์แล้วก็มาซื้อของขวัญให้เขาด้วยนี่คือครั้งแรกเลยนะที่ทำอะไรแบบ นี้ให้เขาโดยการทำเค้กแล้วก็ซื้อของขวัญให้ด้วยของขวัญจะเป็นน่าจะเป็นชิ้นแรกด้วยมั้งไม่แน่ใจไม่เคยซื้ออะไรให้เขาเลย แล้วจะไปหาขนมปังก่อนเราจะทำเค้ก ดี ไอ วาย ต้องเป็นขนมปัง ขนมปังอยู่ไหนอะ หาขนมปังไม่เจออะ ที่ไหนขนมปัง จริงจริงจริงเนี่ยฉันจะรอบนี้ เราเจอขนมปังแล้ว ใช่ไหม อ่า ใช่แล้ว เราเจอขนมปังแล้ว อันนี้หมดแล้วโอ้ยหมดพอดีเลย Oh my gosh หมดพอดีเลย โอเคเราได้แล้ววิปครีมกับขนมปังเราได้แล้วนะทุกคน ตอนนี้เราได้ของเกือบครบแล้วนะ เหลือดอกไม้ตกแต่งอ่ะมันไม่มีอ่ะอยากได้ดอกไม้อ่ะหาได้ที่ไหนอ่ะ เอาแล้วทุกคนตอนนี้เราจะไปซื้อของขวัญเราซื้อของอันนี้เสร็จแล้ว เราไปซื้อ ของขวัญให้คุณผู้ชายกันนะคะ แล้วว่าเราจะซื้อเสื้อให้เขาสักตัว ตอนนี้เราอยู่กันที่ เอช แอนด์ เอ็ม แล้วนะ แต่ว่า เรามาแวะดูชุดลูกสาวหน่อยสิ โอ้น่ารักจัง น่ารักมาก ไปดูของคุณพ่อดีกว่าเราต้องรีบเราจะดูเสื้อยืด เสื้อโปโล ราคากำลังดี นี่น่ารักอ่ะ ตัว เล็กจัง นี่เราได้แล้ว ดีไหมทุกคนคิดว่าดีไหม เราว่าดีนะ เราว่าใส่ได้ทุกงานเอาล่ะทุกคนวันนี้เราซื้อของกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปบ้านแล้วไปทำเค้กกับธิภากัน เราจะให้ธิภาเป็นส่วนร่วมในการทำเค้กด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านกันค่ะนะ ทุกคนกันฮา
ให้ทุกคน
ทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำขนมกันนะพูดง่ายๆกระซิบกระซิบกระซิบเราจะทำเค้กเค้กดี
ทำขนมกัน เค้ก
ไอ วาย พูดสิเค้ก
เค้ก
ดี ไอ
คืออะไร
วายเราซื้อมาแล้วนี่คือขนมปัง ไร้ขอบนะแต่ว่ามันเป็นแบบ มันไม่เป็นสี่เหลี่ยมที่เราต้องการคือสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแทน ให้ดูก่อน มันเป็นเหมือนของทำอะไรนะแซนด์วิชหรออ้าวก็เป็นแบบสี่เหลี่ยมปกตินี่นะ แต่ทำไมไม่ดูตอนแรกมันดูเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นี่น่ากินไหม
ถ้ากิน
อ้าว กินเลยเหรอ
ลองทำไหม
อ่าลองทำอันนี้เราจะใช้เป็นวิปปิ้งครีม วิปปิ้งครีมแบบสำเร็จนะเพราะเราไม่สามารถตีวิปปิ้งครีมเองได้ เราต้องเขย่ากัน โอ้ โอ้ โอ้ดีป่ะน่ากินไหม
อืมน่ากิน
ลองปาดก่อน
อืม อืม อืม
โอ๊ย มันก็จะทุลักทุเล
อืม ขอกินได้ไหม
เอากินได้ไหมตัวเองกินไปแล้วนั่นไง ไหนจะช่วยแม่นะเอาแต่ห่วงกินอีกแล้วเนี่ยเราอะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้อาที่พาวาง วางดีๆวางสวยๆนะวางไม่สวยไม่ออกมาไม่สวยนะ
อืม
อ่ะอ่ะ อ้าว กินเฉย แล้วนี่วางอะไรในคนละทิศคนละทางนะเราอะ พี่พาก็คือไม่ช่วยแม่เลย พี่พาช่วยบีบครีมหน่อยเร็ว มาช่วยกันกดเร็วจับตูดแม่จับตูดตรงนี้ ช่วยกัน เราต้องส่งพลังใจไปให้วิปปิ้ง สู้ชีวิตนะ ไม่สิแม่สิสู้ชีวิต เพราะเราจะได้กิน เค้ก ดี ไอ วาย แบบ อะไรไม่รู้ น่ากินมะ
อืม
น่ากินหรอ
เออ เฮ้ยในทงไรดีเลย
อะไร อะไร คืออะไร
อืม
โอ้ย รอบหน้าอย่าหาทำอะไรแบบนี้เลย
ที่แบบ อืม
วันเกิดปีนี้อยากจะอวยพรอะไรให้พ่อ รู้ไหมพรุ่งนี้วันเกิดป๊าป๊า
เกิด
เราไม่มีเอ่อ ไอ้ที่โรยอะทำไงอะ ไม่รู้ทวดเก็บไว้ไหนเราจะทำ เราจะทำกันแบบนี้เลย <laughs> ไม่ เราเป็นคนแบบ เละเทะเละเทะ <laughs> อุ้ยมันก็ดูน่ากินอยู่นะทำเป็นเล่นไป การที่แบบทำอะไรเละเทะมันออกมาดูดีอยู่แล้ว มันออกมาแบบ ศิลปะไงทุกคน เสร็จแล้วเค้ก ดี ไอ วาย ใช่ไหมที่พา
K D Y
ใช่เป็นเค้ก ดี ไอ วาย
K D Y Y
ใช่เค้ก ดี ไอ วาย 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 เลย
K D Y Y
เราซื้อมาทำไมเยอะแยะตั้งสองถุงไง
ยำยำข้าวกิน
ไม่เป็นไรเราเก็บไว้กินได้นะ
ยำยำ ยำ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 
สตรอเบอรี่ก็เหลือ
ยำยำยำ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาจัดสถานที่
ยำ ยำ
เซอร์ไพรส์วันเกิดกันเลยตรงนี้
ยำ
รู้ไหมนี่คืออะไร
ของขัน ป๊าป๊า
ให้ป๊าป๊าเออทำไปให้ป๊าป๊า นี่เราปักเทียนก่อน เดี๋ยวเราจะปิดตาป๊าป๊าออกมา แล้วค่อย happy birthday ปักสักห้าอัน ชีวิตจะได้ <laughs> ชีวิตจะได้ดูขำๆ โอ้ยน่ารักมากอ่ะ
ยำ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 
น่ารักมาก เดี๋ยวบี
หนึ่งสองสาม
เตรียมนั่งเตรียมนั่ง เตรียมนั่งเตรียมนั่ง
หนึ่งสองสาม
เทเดน
โอ้
จะทำคลิปเซอร์ไพรส์วันเกิดนะ เราจะแฮปกันก่อนล่วงหน้านะ เพราะว่า เดี๋ยวถ้าแฮปตอนมืดน่าจะแสงไม่สวย เอ้าเขาจุดกันยังไงล่ะทีนี้ ไม่เห็นได้เลย เอาจริง อยากเซอร์ไพรส์นะแต่เปิดไฟใช้ไม่เป็นอย่าบอกนะไฟหมดอะ ไม่นะ
ไม่เตรียมไฟ
แล้วดูวิปปิ้งครีมเราละลายหมดแล้วเกิดเหตุขัดข้องค่ะ ข้าวไปเช็ค มันเกิดใครเนี่ย
แค่ตัวเอง
เออ
อืม
มันเกิดตัวเองก็ต้องจุดเทียนให้ตัวเองสิ มันเกิดบอกว่าป้าต้องจุดเทียนให้ตัวเองอะเนาะไปดูลูกดิไม่ได้ช่วยทานนะช่วยกินดูสภาพลูกดิ
อ่า
ปากแดงเป็นลูกตะมู Happy birthday กันก่อนไฟหายไปแล้วข้างนึงนะเฮ้ยพี่พาแล้ว Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ดับแล้ว
Happy birthday, happy birthday, happy birthday,
Day Happy birthday to you อีกแล้วเอ้า
happy birthday to you.
Happy birthday to you
Happy birthday to you.
Happy birthday to you
Happy birthday,
เย้
Happy birthday
happy
Happy birthday to you ลม
birthday to you.
ลมไอ้นี่มาละโอ้โหดูอธิษฐานนี่ โอ้โห คือลมช่วยเป่าแล้ว ดีไหมดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจเลย ดีใจเรื่อง ดีใจเรื่องอะไร
ได้กินสตรอเบอรี่
สุขภาพดีไหมกินสตรอเบอรี่อ่ะ
เค้กเลย
นี่มอบของขวัญด้วย
โอ้โห
เดินตั้งนานไอ้นี่ละเดินนานสุด
โอ้
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
โห เฮ้ย
เฮ้ย
เสื้อด้วย เสื้ออะไรเนี่ย
นานๆทีจะได้ของขวัญจากดิฉันนะคะทุกคน
โอ้โห อืมเอ้ยพอดีใส่ชุดใส่เที่ยวคืนใส่เที่ยวคืนนี้
เห็นว่าไม่ไม่ค่อยมีเสื้อไงเลยเลือกเสื้อมา
อืม
แล้วสีนี้ใส่ทุกทุกช่วง
กินเค้กยังไม่ได้กินเค้กเลย
เนี่ย
อืมแต่นี้
อย่าเรียกว่าเค้กโอ้โหดูทุกคนดูน่ารักไหม
ฮะ
ตั้งใจทำแบบเร่งรีบนะเพราะว่าวิปปิ้งครีมมันโดนลมแล้วมันละลายเร็วดูดิ กินก่อนลองชิมดิ
ไม่หั่นนะหั่นนะ
ต้องทำด้วยเหรอ
หั่นด้วยสิ
มีมีดแป๊บนึงนะ
แล้วลูกเออ
อ๋อ
ลูกก็ต้องกินเนาะ
อายุเท่าไหร่แล้วนะลืม ลืมอายุนะอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ยี่สิบสอง
เนาะ
ยี่สิบสอง
โกหกตกนรกนะบอกไว้ก่อน นี่เราทำแบบนี้เพราะว่าเราจะ ว่าเค้ก ดี ไอ วาย นะ ยังไงมันจะออกเป็นยังไงโอ้เละแน่เลยอะเละแน่ อากาศมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยอะ มันอากาศมันร้อนอะ
อ่า
มันละลายอะ
ไหนไหนลองชิมก่อนละ อืม
โอ้ย
อืม
หยดพี่พาจะกินด้วยเหรอเอาอันเล็กๆนะ
อืม เอ้ยได้เลยเนี่ย
มันก็อร่อยสิทุกอย่างมันสำเร็จรูป
อืม อืม
หอมดีที
ชน ปึ้ง
อืม
อืม
สุดยอดไปเลย
อืม
วันนี้ลาทุกคนไปก่อนดีกว่า ธิภาลาทุกคนก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายอ่ะ
บายพี่พาเร็ว บายจุ๊บ
อืม